หายคิดถึง จิน BTS โพสต์ภาพแรกหลังเข้ากรม ฝึกหนักแต่หน้าไม่โทรม สี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม จิน สมาชิกวง BTS ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมเป็นครั้งแรก หลังจากที่เข้ากรมไปเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง โดยโพสต์นี้ จินได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับเพื่อนร่วมวงอีกสองคนคือ เจโฮปและจีมิน พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า ยินดีต้อนรับ จินใส่ชุดเครื่องแบบทหารยืนอยู่ตรงกลาง คิดว่าเจโฮปและจีมินมาเยี่ยมที่ฐานฝึก และต้องบอกเลยว่า ภาพนี้ทำแฟนคลับทั่วโลกฮือฮา ทั้งยังชื่นชมในความหล่อของพี่ใหญ่ของวงด้วย ในขณะเดียวกัน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม จินได้รับยศเป็นทหารชั้นหนึ่ง หลังจากได้รับการใช้ชาติอย่างขยันขันแข็งในกองทัพ